น้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟัง 30 คำสอน หลวงปู่มั่น บุคคลสำคัญของโลก ศาสตราจารย์พิเศษ โดยนายแพทย์วิชัยเทียนถาวร ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ผู้เขียนได้เสนอประวัติ และผลงานปฏิบัติพระพุทธศาสนาด้านสัจธรรม3อย่างอันได้แก่ ปริยัติ ปฏิบัติ ปฏิเวท โดยเฉพาะสมถกรรมฐาน และวิปัสสนากรรมฐาน ตลอดอายุไขของหลวงปู่ ในหนังสือมติชนรายวัน ฉบับที่ 16 เมื่อวันที่ 22 ธันวาคม พุทธศักราช 2562 ตอนที่ 29.5 ตลอดจำพรรษาอยู่ภาคอีสาน ณ เสนาสนะป่าบ้านค้อ ซึ่งเป็นตอนท้ายเล่มระบุว่า ระยะนี้เองทำให้ชื่อเสียงของท่านอาจารย์มั่น ได้กระชอนไปว่า หากใครอยากพ้นทุกข์ต้องการความจริงในพระพุทธศาสนามาแล้ว จงพยายามติดตามและปฏิบัติกับท่านจะได้ผลอย่างแท้จริง อีกท่อนหนึ่งตอนกลางๆของเนื้อหาที่ระบุถึงแนวคิดในการขยายองค์กร และองค์ความรู้ให้แพร่หลายทุกชุมชนทุกภาคของประเทศ ความว่า ท่านอาจารย์ทุกองค์นี้ภายหลังได้ทำประโยชน์อย่างใหญ่หลวง โดยที่ท่านได้แนะนำผู้เป็นพระภิกษุสามเณรและญาติโยมให้ได้รับธรรมอันลึกซึ้งมากมายทีเดียว และท่านเหล่านี้ทุกองค์ได้สร้างสำนักปฏิบัติธรรมกรรมฐาน องค์ละหลายๆสำนัก ซึ่งก็ปรากฏว่าเป็นสำนักอยู่บัดนี้ มีมากมายหลายแห่งทั่วทุกภาคของประเทศด้วย อันหนึ่งเนื่องด้วยเป็นที่ปรากฏชัดเจนจากข่าวและสื่อต่างๆ ประกาศว่าองค์การยูเนสโกได้ประกาศยกย่องให้หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ในวาระที่มีชาตกาลครบ 150 ปี ในปี 2563 เป็นบุคคลสำคัญของโลก ประจำวาระปี 2563 ถึง 2564 นับเป็นพระอริยสงฆ์รูปที่ 3 ของประเทศไทยของเรา และมีข่าวคราวลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่น ทั่วทุกระแหงทั้งในประเทศและต่างประเทศ ทั้งสำนักสงฆ์หรือวัด และหน่วยงานองค์กรต่างๆ ที่เกี่ยวข้องได้แจ้งหรือเรียนเชิญสาธุชนทุกท่านร่วมปฏิบัติคุณในวาระครบรอบ 150 ปี ชาตกาล และองค์การยูเนสโกประกาศยกย่องให้องค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต เป็นบุคคลสำคัญของโลก ได้จัดเมื่อวันที่ 21-23 กันยายน พุทธศักราช 2562 และในระหว่างพุทธศักราช 2563 ถึง 2564 ตลอดปี โดยสำนักพระพุทธศาสนาได้มีประชาสัมพันธ์ให้ทุกวัดวาอาราม สำนักต่างๆ ได้จัดให้มีพิธีดังกล่าว และในวันจันทร์ที่ 20 มกราคม พุทธศักราช 2563 ที่ผ่านมา ได้มีการประกาศขอเชิญชาวพุทธทั่วไทย ทั่วโลก ร่วมใจกันเจริญสมาธิภาวนาเวลา 15 นาที พร้อมกันเวลาทั่วไทย ทั่วโลกเวลา 18:15 นาที เป็นวาระครบรอบ 150 ปี ชาตกาล ของพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต บุคคลสำคัญของโลก สาขาสันติภาพ และในโอกาสเดียวกันนี้ ศิษยานุศิษย์ได้มีการรวบรวม 30 คำสอน หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ซึ่งเป็นหัวใจหรือเป็นแก่นสำคัญ ความว่า 1. ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทจะแยกกันไม่ได้ หนัง เนื้อ เอ็น กระดูก ต้องอาศัยกันอยู่ชั้นใดก็ดี ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทก็อาศัยกันอย่างนั้น สัทธรรมสามอย่างนี้จะแยกกันไม่ได้เลย 2. จงพากันมีสติคอยระวังตัว อย่าให้เป็นคนประเภทเรียนเปล่าและตายทิ้งเปล่า ไม่มีธรรมอันใดเป็นสมบัติของตัวอย่างแท้จริงติดตัวบ้างเลย 3. จุดที่เยี่ยมยอดของโลกคือใจ บำรุงรักษาสิ่งใดๆในโลก การบำรุงรักษาตนคือใจเป็นเยี่ยม จุดที่เยี่ยมยอดของโลกคือใจ ควรบำรุงรักษาด้วยดี 4. ได้ใจแล้วคือได้ธรรม เห็นใจแล้วคือเห็นธรรม รู้ใจแล้วคือรู้ธรรมทั้งมวล ถึงใจตนแล้วคือถึงพระนิพพาน 5. ใจนี่แลคือสมบัติอันล้ำค่า จึงไม่ควรอย่างยิ่งที่จะมองข้ามไป คนพาลใจคือไม่สนใจปฏิบัติต่อใจดวงวิเศษในร่างนี้ แม้จะเกิดสักร้อยชาติพันชาติ ก็คือผู้เกิดผิดพลาดนั่นเอง หากคนดีมีศีลธรรมในใจ หายากยิ่งกว่าเพชรนิลจินดา ได้คนดีเป็นคนดีเพียงคนเดียว ย่อมมีคุณมากกว่าเงินเป็นพันพันล้าน เพราะเงินเป็นพันพันล้านไม่สามารถทำความร่มเย็นให้แก่โลกได้อย่างถึงใจ เหมือนได้คนดีทำประโยชน์ 7. ทาน ศีล ภาวนา เป็นรากเหง้าของความเป็นมนุษย์ และเป็นรากเหง้าของพระศาสนาที่มนุษย์ต้องคอยสั่งสมให้มาอยู่ในนิสัย 8. ทานเป็นเครื่องแสดงน้ำใจเพื่อสงเคราะห์ผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ ศีลเป็นเครื่องปัดเป่าความคิดของผู้มีกิเลส ภาวนาอบรมใจให้ฉลาดเที่ยงตรงต่อเหตุผลและความถูกต้อง 9. ผู้เป็นหัวหน้าหรือมีภารกิจมาก ควรหันมาฝึกใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะการภาวนาช่วยแก้ความยุ่งยากลำบากใจทุกประเภทที่เป็นภาระหนัก หากปล่อยใจโดยไม่มีธรรมเป็นเครื่องยับยั้ง คงไม่ได้รับความสุข แม้จะมีสมบัติกายกอง 10. วาสนานั้นเป็นไปตามอัธยาศัย คนที่มีวาสนาในทางที่ดีมาแล้ว แต่คบคนพาล วาสนาก็อาจเป็นเหมือนคนพาลได้ บางคนวาสนายังอ่อน เมื่อคบบัณฑิต ผู้มีปัญญาและประพฤติดี วาสนาก็เลื่อนขั้นเป็นบัณฑิต ฉะนั้นบุคคลควรพยายามคบแต่บัณฑิต เพื่อเลื่อนภูมิวาสนาของตนให้สูงขึ้น 11. อดีตควรปล่อยไว้ตามอดีต อนาคตควรปล่อยไว้ตามกาลของมัน ปัจจุบันเท่านั้นจะสำเร็จประโยชน์ได้ เพราะอยู่ในฐานะที่ควรทำได้ไม่สุดวิสัย 12. เกิดมาแล้วก็แก่เจ็บตาย แต่ก่อนตายทานยังไม่มีก็ให้มีเสีย ศีลยังไม่รักษาก็ให้รักษาเสีย ภาวนายังไม่เคยเจริญ ก็เจริญให้พอเสีย จะได้ไม่เสียที ที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา ด้วยความไม่ประมาท นั่นแหละถึงจะสมกับที่ได้เกิดมาเป็นคน 13 ผู้มีปัญญาไม่ควรให้สิ่งที่ล่วงแล้วตามมา ไม่ควรหวังในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ผู้มีปัญญาได้เห็นธรรม ซึ่งเป็นปัจจุบัน ควรเจริญความเห็นนั้นไว้เนืองๆ ควรรีบทำเสีย ผู้มีปัญญาซึ่งมีธรรมเป็นเครื่องอยู่ มีความเพียรแยกกิเลสให้หมดไป จะไม่เกลียดค้าน ขยันหมั่นเพียรทั้งกลางวันและกลางคืน 14 จะเอาอะไรมาเพิ่มอีก ถ้าหากตายไปในวันพรุ่งนี้ สิ่งต่างๆที่เคยมีและผ่านเข้ามา แต่เกียกตะกาย ดิ้นรนไขว่คว้า ทุกอย่างก็จะเป็นเพียงแค่ สิ่งที่ไม่มีตัวตน ไม่ใช่ของเรา 15 ไม่ควรยกโทษผู้อื่น หรือเพ่งโทษผู้อื่น ถึงแม้ผู้นั้นจะไม่ดีก็ตาม เพราะการเพ่งโทษผู้อื่น จะทำให้ความวิบัติสู่ตนโดยไม่รู้ตัว ความเผลอสติมักพาให้ผู้คนนั้นยกโทษผู้อื่น และพยายามยกคุณตนเอง แทนที่จะยกคุณผู้อื่น ยกโทษตนพิจารณา 16 ถ้าเราต้องการของดี คนดีจำต้องฝึก ฝึกจนดี จะพ้นฝึกไปไม่ได้ งานอะไรก็ต้องฝึกทั้งนั้น ฝึกงาน ฝึกตน ฝึกสัตว์ ฝึกตน ฝึกใจ นอกจากตายแล้วจึงหมดการฝึก คำว่าดีจะเป็นสมบัติของผู้ฝึกดีแล้วแน่นอน 17 คนที่มีทานย่อมเป็นผู้สง่าผ่าเผย และเด่นชัดในปวงชน เป็นคนเคารพรักในหมู่ชน จะตกอยู่ในทิศใด ย่อมไม่อดอยากขาดแคลน จะมีสิ่งหรือมีผู้อุปถัมภ์จนได้ จะไม่อับจนหนทาง ผู้มีทานประดับตน ย่อมไม่เป็นคนล้าสมัย บุคคลทุกชั้นไม่รังเกียจ 18 บุคคลใดปฏิบัติแล้ว บุคคลนั้นย่อมพิจารณาความเป็นไป แห่งสังขารทั้งหลาย ย่อมเห็นความเกิด แก่ เจ็บและตาย ในสังขารทั้งหลายเหล่านั้น ย่อมไม่เห็นความสุข ความยินดีน้อยหนึ่งในสังขารทั้งหลายเหล่านั้น ไม่เห็นซึ่งอะไรอะไรในเบื้องต้น ท่ามกลาง หรือที่สุดในสังขารทั้งหลายเหล่านั้น ซึ่งจะเข้าถึงความเป็นของไม่ควรถือเอา 19 อย่าลด อย่าท้อถอยความเพียร ธรรมเป็นสมบัติกลาง และเป็นสมบัติของทุกคนที่ใคร่ต่อธรรม พระพุทธเจ้ามิได้ผูกขาดไว้แก่ผู้ใดผู้หนึ่ง โดยเฉพาะต่างมีสิทธิครอบครอง เป็นเจ้าของได้ ด้วยการปฏิบัติดีของตนด้วยกัน 20 ความเดือดร้อนวุ่นวายใจที่คิดแต่ตำหนิผู้อื่นจนอยู่ไม่เป็นสุขนั้น นักปราชญ์ถือเป็นความผิดและบาปกรรมไม่ดีเลย จะเป็นโทษให้ท่านได้สิ่งที่ไม่พึงปรารถนามาทรมานอย่างไม่คาดฝัน 21 ใครเพียร ใครอาจหาญ ใครอดทน ในการต่อสู้กับกิเลส ตัวฝืนธรรมชาติอยู่ตลอดเวลา ผู้นั้นจะเจอร่มเงาแห่งความสงบเย็นใจในโลกนี้ ในบัดนี้ และในดวงนี้ ไม่เนิ่นนานเหมือนการท่องเที่ยวที่เจือไปด้วยสุขด้วยทุกข์อยู่ทุกภพทุกชาติ ไม่มีวันจบสิ้น 22 ฝึกตนดีแล้วจึงฝึกผู้อื่น ชื่อว่าทำตามพระพุทธเจ้า ถ้าบุคคลไม่ทรมานตนให้ดีก่อนแล้ว และทำการจำแนกธรรมสั่งสอนไซก็จักเป็นผู้มีโทษ ปรากฏว่า ปาปโกสะทะโทโหติ คือเป็นผู้มีชื่อเสียงชั่ว ฟุ้งไปในจตุรทิศ 23 ผู้มีสมบัติพอประมาณในทางที่ชอบ มีความสุขมากกว่าผู้ได้มาในทางที่มิชอบเสียอีก เพราะนั่นไม่ใช่สมบัติของตนอย่างแท้จริง ทั้งที่อยู่ในกรรมสิทธิ์ 24 อย่าไปสนใจคิดถึงการสถานที่หรือบุคคลใดๆ ว่าเป็นภัยและเป็นคุณ ให้เสียเวลาและล่าช้าไปเปล่า โดยไม่เกิดประโยชน์อะไร ยิ่งกว่าการคิดเรื่องกิเลสกับธรรม ซึ่งมีอยู่ที่ใจ 25 การงานทุกชนิดที่ทำด้วยใจของผู้มีภาวนาจะสำเร็จลงด้วยความเรียบร้อย ทำด้วยความใคร่ครวญ เล็งถึงประโยชน์ที่จะได้รับ เป็นผู้มีหลักมีเหตุผล ถือหลักความถูกต้อง เป็นเข็มทิศทางเดินของกาย วาจาใจ ไม่ปิดซ่อนให้ความยากอันไม่มีขอบเขตเข้ามาเกี่ยวข้อง 26 ความทุกข์ทรมาน ความอดทน ทนทาน ต่อสิ่งกระทบกระทั่งต่างๆ ไม่มีอะไรจะแข็งแกร่งเท่ากับใจ ถ้าได้รับความช่วยเหลือที่ถูกทาง ใจจะกลายเป็นของประเสริฐ ให้เจ้าของได้ชมอย่างภูมิใจต่อเรื่องทั้งหลายทันที 27 ศาสนาทางมิจฉาทิฏฐิก็นับวันจะแสดงปาฏิหาริย์ คนที่โง่เขลาก็จะถูกจูงไปอย่างโคและกระบือ ผู้ที่ฉลาดก็เหลือน้อย ฉะนั้นพวกเธอทั้งหลายจงรีบเร่งปฏิบัติให้สมควรแก่ธรรม พระธรรมเหล่านี้ไม่ล่วงไปไหน มีอยู่ทรงอยู่ในปัจจุบัน จิตในปัจจุบันที่เธอทั้งหลายตั้งอยู่หน้าสติหน้าปัญญาอยู่ด้วยกัน กลมกลืนในขณะเดียวนั่นแล 28 ผู้เห็นคุณค่าของตัวเองจึงเป็นคุณค่าของผู้อื่นรู้สึกเช่นเดียวกัน ไม่เบียดเบียนทำลายกัน ผู้มีศีลสัตย์เมื่อทำลายขันธ์ไปในสุคติในโลกสวรรค์ไม่ตกต่ำ เพราะอำนาจศีลคุ้มครองรักษาและสนับสนุน จึงควรอย่างยิ่งที่จะพากันรักษาให้บริบูรณ์ ธรรมก็สั่งสอนแล้ว จดจำให้ดี ปฏิบัติให้มั่น จะเป็นผู้ทรงคุณสมบัติทุกอย่างแน่นอน 29 กิเลสแท้ธรรมแท้อยู่ที่ใจ ส่วนเครื่องส่งเสริมและกดถ่วงกิเลสและธรรมนั้นมีอยู่ทั่วไปทั้งภายในภายนอก ฉะนั้นท่านจึงสอนให้หลบหลีกปลีกตัวจากสิ่งยั่วยวนกวนใจ อันจะทำให้กิเลสที่มีอยู่ภายในกำเริบลำพอง มีรูปเสียงเป็นต้น และสอนให้เที่ยวอยู่ในวิเวกสงัด เพื่อกำจัดกิเลสชนิดต่างๆ ด้วยความเพียรได้ง่ายขึ้น อันเป็นการย่นวัฏฏะภายในใจให้สั้นเข้า 30 จิตที่ได้รับการอบรมที่ถูกต้องแล้ว ปัญญาย่อมเกิดขึ้น จะมองดูอะไรก็เป็นนิยาย นิกธรรมทั้งสิ้น ส่วนผู้ไม่ได้รับการอบรมจิตที่ถูกต้อง ปัญญาแท้จริงก็ไม่เกิด แม้ผู้นั้นกำลังจับพระไตรปิฎกอ่านอยู่ก็ไม่เป็นผล ยิ่งทำให้เกิดความลังเลสงสัยตลอดไป ส่วนผู้มีปัญญาอบรมมาด้วยจิตที่ถูกต้อง แม้จะไม่ต้องจับพระไตรปิฎก แต่ก็น้อมเอาสิ่งต่างๆมาเป็นธรรม เป็นยอดพระไตรปิฎกได้ นี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ